เวลา late game นะเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู อันนี้ late game เดี๋ยวไม่ดู เดี๋ยวอันนี้ให้ดูมา เดี๋ยวเผื่อมีใครเข้ามา เลขห้องเห็นเลขห้องกันใช่ไหม เห็นเลขห้องเนาะ นะเลขห้องอยู่นี่นะ อันนี้ เดี๋ยวทำให้ดู โอเค นี่นะ นี่ คือเวลาเล่นน่ะ เวลาเล่น เดี๋ยวก่อนกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ตรงไหนวะ นี่ อันนี้คือเกม MOBA นะ นี่คือเกม MOBA เดี๋ยวว่าเราก็ได้ อันนี้ว่าคร่าวๆนะว่าคร่าวๆว่าคร่าวๆนะ อันนี้ว่าคร่าวๆอันนี้ว่าคร่าวๆนะ ไม่สวยนะผมอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนแม่ง การวาดรูปนี้คะแนนเต็มศูนย์อ่ะ อันนี้คือเลน อันนี้คือเลนนะ เนี่ย เนี่ยคือถ้าสมมติเวลาเราเป็น late game ใช่ไหมถ้าเป็น late game เดี๋ยวให้ดูคือถ้าเป็น late game สิ่งที่ควรจะทำนะที่ควรจะทำเป็นปกติสุขเลยนะเอาแบบ comp ธรรมดาตัวปกตินะคือเวลาจะดันกันอะ late game นะ10 นาทีขึ้นไปอ่ะ10ทำไมต้องเป็น10 นาทีใช่ไหม10 นาทีก็คือทุกคนแม่งจะพอมีของละ10 นาทีอ่ะถ้าไม่นับ sup นะของมันจะประมาณ3 ชิ้นขึ้นไป4 ชิ้นถึง5 ชิ้น คือ3 ถึง 4 ชิ้นจะมีของละ เพราะฉะนั้นวิธีเล่นก็คือง่ายๆอันนี้บนล่างคือสลับกันก็ได้นะคือสักเลนนึงอ่ะไอเนี้ย อันนี้คือ offlane สีแดง ส่วนป่า สีเขียวคือ offlane กับป่าต้องแยกกัน แล้วจะดูยังไงว่า offlane ควรไปเลนไหน offlane ควรจะไปเลนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ dark สมมติอันนี้เป็น dark นะตัวม่วงอันนี้คือ dark สมมติ dark อยู่ล่าง offlane ต้องไปข้างบน อันนี้คือมังกรนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวอธิบายให้ฟังด้วยว่าเพราะอะไร แล้วทีเนี้ย ไอ้พวกเนี่ย mage ควรจะยืนแบบอยู่ในพุ่ม พร้อมกับ sup support เป็นสีชมพูแล้วกัน ส่วน carry เอาสีอะไร carry สีส้มส่วน carry ควรยืนเคลียร์ creep อันนี้คือแผนเวลาเล่นกัน10 นาทีขึ้นไปเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า เวลาแยกดันอ่ะ offlane ควรจะไปเลนบนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราอ่ะจะต้องโซน dark สังเกตไหมเนี่ยพอ dark อยู่ล่างปุ๊บ ข้อดีคืออะไร3 ตัวอยู่ใกล้ป่าก็อยู่เราสามารถเคลียร์ creep เสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้4 คนได้เลย ลองนึกสภาพถ้าสมมติป่าอยู่บนน่ะป่าต้องเสียเวลาเดินมาไกลปะล่ะ เพราะป่าสำคัญไงมันมี smite ในการที่จะลัดมังกร ลัด dark คุณผิด ถูกไหมล่ะ10 นาทีขึ้นไปคือ dark เราจะเอาไว้ทำป้อมไง อันนี้คือเวลายืนต้องยืนกันประมาณนี้ เข้าใจไหมเวลายืนอ่ะไม่ใช่ว่าแบบว่า offlane แม่งมาอยู่ล่างกัน5คนอ่ะคือถามว่าอยู่ล่างกัน5คนทำได้ไหมทำได้แต่ต้องทำตอนที่มัน15นาทีเพราะว่า15นาทีอ่ะ ไอ้ Dark Slayer มันจะกลายเป็น God Slayer ซึ่ง God Slayer อ่ะแม่งจะเก่งโคตรๆ15นาทีอ่ะมันสามารถตีทีเดียวป้อมแหกพลิกเกม comeback ได้เลยเพราะฉะนั้นมา5ข้างล่างได้แต่ถ้าสมมติมันยังไม่15นาทีอ่ะอย่าเสือกมาล่าง offlane ยืนแยกดันไปข้างบนเพราะว่าถ้าสมมตินะ สมมติเนี่ยไม่อยู่ สมมติมาอยู่ล่างใช่ไหมสมมติเนี่ยมันมาอยู่ล่างเนี่ย ข้อเสียคืออะไรสังเกตดิข้างบนแม่งโล่งเลยฝั่งตรงข้ามแม่งก็ดัน creep สูงสบายอ่ะแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้น creep แม่งเราจะเจอเหตุการณ์ว่าป้อมอยู่อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือป้อมนะอันนี้คือป้อม อันนี้คือป้อมใน อันนี้คือป้อม เราจะเห็นเลย creep แม่งจะเดินมาละเดินมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เนี่ยแล้วเราจะทำอะไรได้เราก็ต้องกลับไปกันเสียเวลากัน ถูกไหมแต่ถ้าสมมติ เนี่ยถ้าสมมติเดี๋ยว เนี่ยถ้าสมมติ offlane เคลียร์ creep เสร็จอะนะเนี่ยเวลาจะเอาจริงอะ offlane มี2อย่างก็คือเคลียร์ creep ให้เสร็จแล้วมาเอา dark แล้ว offlane ก็ดึง space ไปเนี่ยถ้าสมมติ offlane เราดันถึงเนี่ยถามหน่อยเนี่ยถ้าสมมติ offlane มันดันถึงเนี่ย ถามจริงมันจะไม่กันเหรอถ้ามันไม่กันถ้ามันจะมาเอา dark 5คนนะปล่อยเลยเสีย dark ได้แต่เราได้ป้อม เผลอๆ end ได้เลย ถูกไหมแต่ถ้าสมมติมันไปกันน่ะ มันไปกันมันก็กลายเป็น4-4ไงเราก็ creep สูงคือเวลาดัน creep อ่ะดันปุ๊บใช่ไหมมีคนไปกันปุ๊บสมมติเห็นคนมากันนะ offlane ต้องทำอะไร offlane เดินมานี่เลยเดินมากลาง เดินมาซ้อนเพื่อนก็ได้ถ้าสมมติมัน fight กันอยู่เดินมาซ้อนเพื่อน เดินมาปิด damage ให้ชนะแน่นอนเพราะกลายเป็น fight 5-4เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะมันจะมีคนกันคนหนึ่งมันจะอยู่กัน4คนเราชนะ fight เลย เห็นไหม เห็นปะ มันต้องเล่นอย่างนี้ โอเคได้ยัง แล้วทีเนี้ยที่ผมบอกว่าทำไมไม่ให้ sup ไปยืนเคลียร์ creep เพราะอะไรรู้ไหมถ้าเมื่อวานใครมาดูอ่ะแล้วหรือใครยังไม่ได้ดูไลฟ์เมื่อวานนะไปดูคือ sup หลายๆตัวมันดักพุ่มเก่งนึกสภาพนะเวลานึกสภาพเราปิดตาแล้วกันปิดตา เราลองปิดตาดูนะแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะ ฝั่งตรงข้ามมันจะเห็นแค่นี้ เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันเห็นแค่นี้ ถูกไหมเพราะว่า mage เรากับป่าเราอะซุ่มอยู่ในพุ่มแล้วมันจะเห็นว่าเฮ้ย carry แม่งดันสูงว่ะแม่งอยู่คนเดียวแม่งดันสูงว่ะแล้วแม่งก็จะเดินมา สมมติฝั่งตรงข้ามเป็นสีดำแม่งก็จะเดินมา เนี่ยแม่งก็จะเดินมา หรือว่ามันอาจจะเดินมาจากในป่าก็ได้อาจจะมา carry แล้วมันอ้อมมาอย่างเงี้ยซึ่งเราดักอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไง ให้ดู เนี่ยสมมติมันเป็นป่าใช่ไหมฝั่งนู้นมันเอ้ยมันเห็น carry เราดันสูงว่ะมันก็จะเดินป่ามาลัดป่ามาซึ่งมันจะเข้าพุ่มตรงเนี้ยจ้าเอ๋เราก่อนจ้าเอ๋เราแม่ง skill stun สมมติเราเล่นเป็นมีน่าก็ได้ stun เนี่ยเรามีคิกซี่คิกซี่ก็ยกฆ่าแม่งเลยจบ มันจะไม่ทันระวังตัวไงเพราะว่านึกออกไหมแต่ว่า carry แม่งก็ต้องยืนให้ฉลาดนะ carry ยืนให้ฉลาดหมายความหมายก็คือไงความหมายก็คือ carry อ่ะถ้าสมมติเพื่อนอยู่ในพุ่ม L ขวา carry เองต้องยืนอย่างนี้นะเว้ย เองต้องยืนอยู่ตรงกลางเยื้องมาตรงนี้หน่อย ให้เพื่อน แบบช่วยทันถ้าสมมติเพื่อนอยู่ L ขวาแล้วเองโง่ยืนอย่างเงี้ย มันก็เข้ามันจะพุ่มตรงเนี้ยเพื่อนจะช่วยไงให้ทันมันไกล นึกออกปะคือพยายามยืนเนียนๆอ่ะคงไม่ต้องขวาสุดอ่ะเดี๋ยวมันรู้ยืนแบบเนียนๆนิดนึงตรงกลางเยื้องมาขวาหน่อยนึง เยื้องมาขวาหน่อยนึงเนียนๆอ่ะถ้าสมมติยืนขวาเลยมันก็จะรู้ว่ามีเพื่อนดักใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันเป็นเหตุผลไง อ่ะถ้าสมมติเปลี่ยนกันก็ได้เปลี่ยนกัน อ่ะเปลี่ยนกันคนที่ซุ่มเป็น carry กับเป็น คนที่ซุ่มนะเป็น carry กับเป็น mage เนี่ย อ่ะแล้ว sup ไม่อยู่ตรงกลางอ่ะผมถามหน่อย ถ้าสมมติเราเห็นตัวโล่เคคลิปกลางอ่ะเราจะอ5คนไปฆ่าตัวโล่ไหม ง่ายๆเลย มันจะมาหรือเปล่าล่ะก็ไม่กลับกันถ้าสมมติตรงกลางอ่ะ สมมติตรงกลางแม่งเป็นเทลอย่างเงี้ยขาตายอ่ะโอ้มากัน2คนก็ฆ่าได้แล้วแต่ที่ไหนได้โดนดัก เห็นภาพไหม มันควรอย่างนี้และเหตุผลที่มันต้องจับคู่กัน3คนอ่ะเขาอาจจะถามว่าเอ้าให้ mage ด้านล่างไม่ได้เหรอไม่ได้เพราะว่า ไอ้ตำแหน่งตรงเนี้ยมันต้องเป็นตัวที่ดันเลนเก่งๆตัวที่แบบว่า1-1เก่งอ่ะซึ่งป่าหลายๆตัวเป็นตัวที่1-1เก่งแล้วมันมี skill หนีอย่างเช่นลิงนาคอสอย่างเงี้ยมันพิ้วๆไงเวลาจะมีใครมาดักฆ่าอยู่คนเดียวก็หนีได้ถ้าสมมติเอาคิกซี่ไปอ่ะโดนเขาดักฆ่าจบเลยตายขาตายแตกแน่นอน ถูกไหม แค่นั้นเองวิธีเล่นเนี่ยเข้าใจยัง เข้าใจยัง off ก็คือคนที่เล่นเลนลักอ่ะไอ้พวกแบบฟอเรนติโน่อ่ะเลนฟอเรนติโน่อ่ะ เข้าใจยังถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยจะได้รู้นะเนี่ยแค่เนี้ย คือวิธีการเล่นเนี่ย late game อ่ะ10 นาทีขึ้นไปอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครไม่เห็นนะเมื่อกี้ย้อนไปดู ตาเมื่อกี้ดิแม่งชอบปล่อยอยู่เลนเดียวแล้วก็มากระจุกกันอยู่5คนกระจุกกันอยู่5คน เพื่อ กระจุกกันอยู่5คนเพื่อ เพราะว่ามันไอคลิปก่อนหน้านี้ไอ ROV 101ไอ EP แรกที่ผมทำอ่ะ ถ้าใครอยากจะรู้นะไปดู EP 1เพราะว่า EP 1อ่ะผมบอกไว้แล้วว่าทำไมมันต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเกม MOBA มันเป็นเกมตีป้อมแต่ที่จริงอ่ะสำหรับผมอ่ะมันคือโกะมันคือเกมที่ เป็นการชิงพื้นที่กัน ความหมายของการชิงพื้นที่ก็คือถ้าเราได้ป้อมเยอะอ่ะเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่น ถูกไหมเนี่ยเราคือถ้าสมมติเรายืนอย่างเงี้ยเรามั่นใจได้เลยว่า ตรงเนี้ยตรงแถวๆเนี้ยแถวๆตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงแถวๆตรงเนี้ยเราเดินได้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเดินเปิดแมปให้ นึกออกไหมหรืออย่าง ถ้าสมมตินะ offlane แม่ง Offlane แม่งอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวกัน creep ก่อน creep เราอ่ะสมมติ creep เราดันถึงตรงนี้ใช่ไหม creep เราดันถึงตรงเนี้ย creep เรา offlane เรายืนอยู่ตรงเนี้ยยืนอยู่ซุ่มในป่า เราเล่นไป carry อ่ะเรามั่นใจได้เลยว่าแถวๆเนี้ยเราเล่นได้แน่นอนเนี่ยแถวๆตรงเนี้ยเล่นได้แน่นอนเพราะว่าเพื่อนซุ่มไว้ให้เห็นไหมมันเป็นการชิงพื้นที่ไง เพื่อนเราไปยืนโซนไว้แล้วอ่ะ creep เราก็ดันสูงเนี่ยคือตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ถึงตรงเนี้ยเล่นได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเล่นได้หมดเลย เราสามารถเดินไปเล่นชิวๆได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครดัก ต่างกันไหม ต่างกับแบบว่า เนี่ย ต่างกับแบบว่า offlane ยืนอยู่ตรงนี้ไหม เนี่ยถ้าเรา top offlane ยืนอยู่ตรงนี้นะพื้นที่ที่เราเล่นได้ก็จะมีแค่เนี้ย อ่ะสมมติเรามีป้อมตรงนี้ด้วยก็ได้ มีแค่ป้อมเดียวเนี่ยเราจะเล่นได้แค่เนี้ย เนี่ยเล่นได้แค่เนี้ย เนี่ยเล่นได้แค่เนี้ย เนี่ยเล่นได้แค่เนี้ยพื้นที่ น้อยไหม ต่างกับเมื่อกี้ไหม เนี่ย ต่างกับเมื่อกี้ไหมที่เพื่อนซุ่มอยู่ตรงนี้ creep ดันสูง เนี่ย space ต่างกันไหมที่เราเล่นได้เนี่ย space ต่างกันไหมเล่นได้ เนี่ย ต่างกันปะ เนี่ย ต่างกันไหมเนี่ย space ที่เล่นได้ต่างกันเยอะไหมเนี่ย space ที่เล่นได้ต่างกันเยอะปะ แค่เอาตัวไปยืนอยู่อะเนี่ย เพื่อนเล่นได้กับเพื่อนเล่นไม่ได้ต่างกันเยอะเลย เออผมเลยหัวร้อนไงว่ายืนอะไรกันวะเนี่ย นี่แค่นี้เอง เนี่ยมันเป็นคือ MOBA มันเป็นเกมไม่ใช่เกมไล่ฆ่า เกมไล่ฆ่ามันต้องเป็นเกมพวก FPS น่ะไปเล่น Valorant ไปเล่น Counter นู่น ถ้าอยากไล่ฆ่า เออนึกออกไหม คือมันไม่ได้วัดกันที่ kill วัดกันที่ป้อม เพราะฉะนั้นเล่นน่ะ ดู space ด้วยว่าตรงไหน คือและอีกอย่างหนึ่งผมขอเสริมหน่อยแล้วกัน คือเวลา late game อ่ะพยายามอย่าไปเคลียร์ creep ซ้อนเลนกัน ความหมายก็คืออย่างนี้ ความหมายก็คือ สมมติ creep ฝั่งตรงข้ามมันดันมาถึงหน้าป้อมในแล้วใช่ไหมอ่ะป้อมใน ป้อมใน ดันมาถึงเนี้ยแล้ว offlane เราอ่ะกำลังจะเดินไปเคลียร์ creep แล้ว carry เราเพิ่งเกิดอ่ะ carry ไม่ต้องเสือกเดินเข้าไปเคลียร์ creep พร้อมเพื่อน ไม่ต้องทับเลนกัน เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ สมมติ creep ดันมาล่างต่อล่ะ แม่งกว่าจะเคลียร์ creep ตรงนี้เสร็จแม่งก็ต้องเดินมาเสียเวลาไง แทนที่จะแยกแยกกันกันคนละทางจบเลย เอ้ย สมมติเราเป็น carry เอ้ย offlane แม่งไปกันข้างบนนี่หว่า เอ้ย ฟอร์เรนไปกันบนละอ่ะโอเค เดี๋ยวตูมันกันล่างให้ นึกไหมแล้วสมมติ mage เกิดต่อ mage เกิดเอ้ยบนล่างมีคนกันแล้วนี่หว่าอ่ะไปดันกลางให้ อย่างเงี้ยมันต้องเล่นอย่างนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเกมเนี้ย ไอ้เลนที่สมควรจะเป็นเลนที่เคลียร์ creep อาจจะมีหลักๆแค่2เลนก็คือ mage กับ carry คือ late game อะ mage กับ carry ทำไมมันเป็นตัวที่เคลียร์ creep ดีรู้ไหม เพราะว่า2ตำแหน่งเนี้ยเป็นตัวที่ skill ไกลแล้วมันเคลียร์ creep ง่าย นึกสภาพดิ สมมติ creep มันดันมาขนาดเนี้ย แล้วฝั่งตรงข้ามไม่ยืนรออ่ะ ยืนแบบว่าลูบมือรออย่างเงี้ย ไม่ยืนกันแบบว่า3ตัว4ตัว ถ้าสมมติเราให้ป่าเราไปยืนเคลียร์ creep หน้าป้อมอ่ะตายไหมล่ะ แม่งก็รุมฆ่าเลย แต่ถ้าสมมติเป็น mage อ่ะ สมมติเป็นคิกซี่อย่างเงี้ยคิกซี่แม่งยืนอยู่ กด skill ท่าหนึ่งลูดยกแป๊บเดียว creep ก็ตายละหรือเป็นกาลีกด ulti ยิงอ่ะ creep ก็ตายละอยู่ไกลๆคือมันสามารถอยู่ไกลๆเคลียร์ creep ได้ไงหรืออย่าง carry อย่างเงี้ยเป็นโจ๊กเกอร์เป็นไวโออย่างเงี้ยกิ้งยิง creep ทีเดียวแตกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคิดสภาพนะ creep เข้าสองอ่ะสมมติคิดสภาพ creep เข้าสองทาง สมมติ creep เข้าสองทางนะ แล้วข้างบนอ่ะ มันยืนกันอยู่สามตัว แล้วข้างล่างอ่ะฝั่งตรงข้ามแม่งยืนกันสองตัว เนี่ย มันจะเอาสองป้อมอ่ะ แล้วสมมตินะ เนี่ย สมมติคิกซี่แม่งยืนเคลียร์ creep อยู่ ยืนอยู่กับโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ย แล้วเลนล่างใครจะกันอ่ะ เลนล่างใครช้าง เอ้ยไม่ใช่ช้างเนี่ยเทนนะ เทนแม่งจะเข้ามากันแม่งก็โดนตอดได้ครึ่งหลอดละ หรือจะให้ใครนาคอสเดี๋ยวนาคอสเข้ามาแม่งก็โดนจับตายเอา เออ แต่ว่า offlane บางคนมันเคลียร์ได้ไง offlane เนี่ยคล้ายๆแบบ มีตัวอะไรอะทาร่าอย่างเงี้ยกระโดดเข้าไปหมุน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 ออกได้นึกออกไหมไอ offlane บางตัวได้ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดอ่ะ ควรจะเป็น carry กับ mage อ่ะควรจะแยกกันอย่าไปทับเลนกัน carry กับ mage อ่ะเวลาเคลียร์ creep อย่าทับเลนกันนึกออกไหมเออ คือปัญหาคนแม่งชอบแบบว่าเฮ้ย creep แม่งจะถึงป้อมมันนี่หว่าไปเอา creep ก่อนแม่งอยากได้ creep เข้าใจแล้วว่าอยากได้แต่แบบว่ามันทับเลนกันอ่ะก็ให้เพื่อนไปสิเราไปทำเลนอื่นดีกว่า เข้าใจ นั่นแหละ แค่เนี้ยง่ายไหม